หนึ่งก็คือคลื่นใหญ่ สองคือเสียงดัง สามคือควันเหม็น การท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยมันสร้างผลกระทบกับชาวบ้านริมคลองเยอะมาก ใครก็ตามนึกถึงบ้านริมคลองนึกถึงความชิลนั่งท่าน้ำรับลมเย็น สุดท้ายทุกวันนี้เขาต้องติดแอร์ปิดหน้าต่าง ปิดกระจกหมด เรือเราทั่วไปที่เห็นวิ่งกันเนี่ยใช้น้ำมันดีเซล แล้วก็ใช้เครื่องยนต์เก่า ควันออกมาเป็นขบวนยาวๆอย่างนั้นเลย รุนแรงระดับที่เขาทนไม่ไหวต้องย้ายออกไป ก็ผมนะครับชื่อซันศิระรีปิพัฒนวิทย์ทำกิจการเรือไฟฟ้าสุขสำราญนะครับพาท่องเที่ยวในคลองย่านฝั่งธน คือตอนที่เราตัดสินใจทำธุรกิจเรือท่องเที่ยวเนี่ยก็มองไปที่ท่าน้ำตัวเองก็คิดถึงความทรงจำวัยเด็กตัวเองสมัยก่อนความผูกพันกับน้ำอะไรเงี้ยครับเราก็ทำงานอนุรักษ์มาตลอดสิบกว่าปี ถ้าไม่รู้จักจะรักได้ยังไงคือมันยากมากที่จะบอกให้ใครรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เขาว่าไม่เคยรู้จักสิ่งนั้นมาก่อนถ้าเกิดเขาได้เห็นความงามแบบเนี้ยมันก็คงจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกอยากจะรักษาด้วยก็เลยตัดสินใจไปซื้อเรือ แต่ว่าเวลามาใช้งานจริงอ่ะมีฉากหนึ่งแบบมากระทบจิตใจอย่างแรงมากเลยก็คือว่าคนขับเรือแป๊บๆก็ขอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเนี่ยก็ปล่อยไหลลงท้องเรือแล้วเขาก็ดูดน้ำท้องเรือออกไปปล่อยคลองฉากนี้ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยหยุดเลยพี่หยุดไม่เอาแล้วแบบนี้นี่มันกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าเรือเรายิ่งใช้บ่อยยิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมและนี่คือฟางเส้นสุดท้ายว่าไม่ได้แล้วเป็นไงเป็นกันเราต้องตัดวงจรอุบาทนี้ให้ได้เราต้องสร้างเรือให้มันเป็นมิตรกับธรรมชาติให้ได้ แรกสุดเนี่ยเราไปหาบริษัทที่เขารับดัดแปลงเรือตีมาหนึ่งล้านสองแสนบาทจังหวะนั้นเนี่ยคิดว่าสงสัยจะไปไม่รอดจนวันหนึ่งครับผมให้ลูกขึ้นเรือไปก่อนแล้วก็ให้ลูกอ่ะ ดึงเชือกเรือปรากฏว่าเขาดึงไหวเฮ้ยแรงของเด็กสามขวบสามารถที่จะดึงเชือกเรือหนัก สองสาม ตันเนี่ยนี่คือความมหัศจรรย์ว่าถ้าน้ำนิ่งๆนะปลายก้อยก็ได้แตะเรือเนี่ยเรือยังเคลื่อนที่เลยเอหรือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มอเตอร์แรงขนาดนี้จากเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบแรงม้าเราเหลือมอเตอร์แค่สิบกิโลวัตต์งบประมาณจากล้านสองน่ะเหลือประมาณ สองแสนห้าหมื่น เราสู้ไหว นี่ขับด้วยอันนี้ครับเป็นรีโมทบังคับเนี่ยก็จะเห็นพวงมาลัยหมุนไปหมุนมานะ เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ถ้าดูบนหลังคาเรือก็จะพบโซลาร์เซลล์เต็มหลังคาเลยคือผมว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เองนะโหมันเป็นความปิติอย่างที่สุดพอได้มาใช้เองแล้วมันอยู่บนหลังคาเรือเราแล้วมันกำลังเติมขณะที่เรือเราวิ่งตราบใดที่ยังมีแสงเรือของเราก็จะมีพลังงานไปตลอด คือมอเตอร์เนี่ยมัน zero maintenance แล้วก็ไม่สร้างมลพิษท้ายเรือไม่มีควันอะไรออกมาที่เห็นชัดๆเลยก็คือเสียงเงียบมันก็เลยทำให้ผู้โดยสารในเรือเนี่ยนั่งเรือไปด้วยคุยกันไปสบายอกสบายใจไม่มีเสียงเรือดังหึ่งๆมามันเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่เปลี่ยนวิวไปเรื่อยๆ คือให้เล่าว่าเจออะไรบ้างนกเนี่ยเยอะเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิดที่เห็นหลักๆก็อย่างนกปากห่างนกกระเต็นนกยางเปียนกยางกรอกนกเอี้ยงนกโอ้โหสารพัดกระจิบกระจอกอะไรเงี้ยฮะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่มาหลังจากช่วงโควิดก็คือตัวนาค สองสาม ปีที่ไม่มีเรือวิ่งเลยปรากฏว่านาคเนี่ยมาโผล่แถวแถวบ้านเนี่ยมันธรรมชาติมันฟื้นกลับมาเมื่อมนุษย์หยุดทำลาย นั่นนกปากห่างนะเท่มากเลยมุมเนี้ยนี่แต่สังเกตว่าปากเขาจะปิดไม่สนิท นี่คือนกกาน้ำฮะสัญลักษณ์การกางปีกเนี่ยไปถูกตาต้องใจชาวเมืองลิเวอร์พูลครับ ไฮไลท์เลยคือตัวเหี้ยเอาจริงตอนนี้ดูหัวมันก่อนดีกว่าครับ จมูกเหี้ยเหมือนมนุษย์นะฮะจมูกแบบนี้เนี่ยเวลามันว่ายน้ำอ่ะมันต้องโผล่คอแล้วก็ว่ายนวลเนียนไปเวลาว่ายเอามือไขว้หลังดุกดิกดุกดิกดุกดิกไป เหี้ยเนี่ยถ้าประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือเป็นสัตว์เทศบาลหมาตายงูตายปลาตายของที่ไม่มีใครต้องการเนี่ยเหี้ยเขาเอามาใช้กินเป็นอาหารได้ คืออันนี้ก็เป็นความตั้งใจผมนะที่จะพยายามชี้ชวนให้รู้จักสัตว์ริมน้ำต่างๆพวกนกพวกอะไรพวกนี้ครับคืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเริ่มคอนเน็กกับธรรมชาตินะ และนี่ครับป้าจิ๋มแห่งบ้านวัชโรไทยนะครับ
อยากจะให้คนได้รู้วิถีชีวิตคนโบราณเขาอยู่กับธรรมชาติ ห้องที่เห็นเนี่ยเป็นห้องสี่ล็อกค้าขายริมคลอง สมัยก่อนริมคลองก็เปรียบเหมือนริมถนน นี่คือไม้จำปาสอยผลไม้อันนี้หมดเจ๊ก อันนี้คนโบราณก็จะใช้แบบเนี้ยใส่กับข้าว
สิ่งนี้ สิ่งนี้ไว้ทำอะไรครับผมเดาว่ากำจัดวัชพืช
พูดถึงมั้งไม่รู้ที่ป้าไม่ทัน
อ๋อ อ๋อไม่ทันเหมือนกันเหรอครับ บ้านนี้แต่เดิมอ่ะใครผ่านไปผ่านมาก็ชี้ว่าโอ๊ยบ้านสวยจังบ้านสวยกันแต่ไม่มีใครมีโอกาสได้ขึ้นไปเราก็พยายามคุยกับเจ้าของว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราแบบว่าพาคนมาอะไรอย่างเงี้ยผลก็คือว่าเห็นไหมฮะว่าเขาพยายามลุกขึ้นมาจัดบ้านข้าวของเก่าๆทั้งหลายแหละซึ่งโอ้โหมีหลายอย่างเจ๋งๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่มันอนุรักษ์
ล่าแล้วเริ่มคนสั่งเยอะขึ้น
ทำท่ากินได้เลยนี่คือเมนูของลูกสาวร้านกาแฟ
ใช่
เล่าเล่าให้เขาฟังหน่อยครับมายังไงเมนูนี้
แม่ทำให้กินตอนเด็กแล้วเรารู้สึกว่ากินแล้วมันแบบหวานๆดีอะถ้าไข่ลวกเปล่าๆหนูกินไม่เป็น
อ่าครับ อ่า
ค่ะแต่พอเป็นไข่หวานปุ๊บเรากินง่าย
มาทำทัวร์เนี่ยผมก็อยากจะทำแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรกับชุมชนด้วยมีคาเฟ่อยู่ตรงไหนเฮ้ยเราไปด้วยทางน้ำได้เราพาไปอะไรเงี้ย คือจริงๆตอนนี้เทรนด์ของการท่องเที่ยวทั้งโลกอ่ะมันไปที่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้ประเด็นนี้เรายังไปไม่ถึงเลยสำหรับการจัดการท่องเที่ยวในคลองเรายังปล่อยให้มีการทำทัวร์แบบเน้นปริมาณเอาเรือต่างๆเนี่ยมาสเปรย์ควันพิษมาสาดคลื่นแรงใส่ตลิ่งอะไรเต็มไปหมดผมคิดว่าเราต้องขายการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้เน้นแบบสมัยก่อน ประเทศที่เขาจัดการเรื่องน้ำได้ดีนะเขาจัดการยังไงกับเรื่องการท่องเที่ยวแม่น้ำลำคลองเนี่ยเขากำหนด speed limit ไม่มีใครให้เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยมันเป็นความเร็วที่เรือทุกชนิดทุกประเภทเนี่ยไม่สร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดเราใช้ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบที่พวกเรือต่างๆเขาทำกันทุกวันนี้ครับจะยกกล้องขึ้นมาอ้าวไม่ทันบ้านที่สวยๆไปนู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าสังเกตว่าเมื่อเช้าถ้าผมเล่าบ้านคนนู้นบ้านคนนี้เนี่ยเฮ้ยจริงๆเราวิ่งช้าขนาดนั้นได้สบายเลยอยากถ่ายรูปก็ถ่ายทันมันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการเลือกแบบไหนเรายังต้องการเน้นปริมาณอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราต้องการสร้างคุณภาพพร้อมกับความยั่งยืน พอผมเปลี่ยนเป็นเรือไฟฟ้าทำทัวร์คุณภาพแล้วพอทำแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไปหาลูกค้าจากใครที่ไหนเลยมีแต่ลูกค้าที่วิ่งมาหาเราแล้วแขกที่มาลงเรือเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเจอใครที่ไม่ประทับใจกับเรือไฟฟ้า มันเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เราใส่ใจแล้วก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่อยู่ในวงวานของการท่องเที่ยวของเราอ่ะคือเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราพยายามที่จะจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันพอทุกคนมันเดินไปด้วยกันได้อ่ะมันก็เลยเกิดความยั่งยืน